10 บาท ขอ10 บาท ถ้าไม่10ไม่ตรวจ
6
10เท่านั้น
6
ไม่
7
10
8 8
10 10
8กันเองมีแค่3ใบไม่งั้นใส่4ไปแล้วนะ
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
นี่ไม่ใช่โจรพ่อค้า
แหมดูไพ่ใหญ่เลย คุ้มไหม
เอา10ก็ได้ ยัดไส้ยัดไส้ขี้เหนียวจังวะเมื่อกี้เขาจะเอาไม่เอา
เริ่มมีน้ำหัว
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
High School
พบกับกีตาร์ High School ค่ะ
บัตร High School ครับ
ยิน High School ครับ
มีเหล่า High School ใครอีกบ้างคะ
พี่ก้าครับพี่ก้าพารวย
ชินครับ ชินชาเทเดอร์ครับ
แอมแปมเอกค่ะ
แล้ววันนี้เห็นหน้าตากล่องแปลกๆครับเกมใหม่เหรอครับน้องต้า
ใช่แล้วค่ะไปหาเกมใหม่มาให้พี่ๆได้ลองเล่นได้สนุกสนานกันอีกแล้วค่ะ
เป็นชื่อเกมว่า
Sheriff of Nottingham ค่ะหรือว่าผู้ตรวจการแห่ง Nottingham ค่ะ
มีใครเคยเล่นไหมครับเกมนี้เคยเลยเอาแล้วอยากรู้กติกามากกว่าครับตอนนี้ว่าเราจะไปเตรียมตัวแล้วก็เล่นกันยังไงครับ
ไม่
ได้เลยค่ะไปฟังกันเลยค่ะและในเกมผู้ตรวจการแห่ง Nottingham นะคะในแต่ละรอบจะมี1คนที่ได้รับบทบาทเป็นผู้ตรวจการที่ต้องคอยตรวจไม่ให้ของผิดกฎหมายเข้าเมืองค่ะส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะรับบทเป็นพ่อค้าโดยพ่อค้าจะต้องขนส่งสินค้าผ่านเข้าไปในเมืองใครที่สามารถทำเงินจากการขนส่งได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะค่ะโดยเริ่มเกมผู้เล่นที่เป็นพ่อค้าจะได้การ์ดสินค้าคนละ6ใบส่วนสินค้าที่เหลือจะวางไว้กองกลางและจะได้รับเงินคนละ50 บาทซึ่งการ์ดสินค้าจะมี2ประเภทคือการ์ดสีฟ้าคือการ์ดถูกกฎหมายและการ์ดสีแดงคือของผิดกฎหมายผู้ตรวจการมีหน้าที่ตรวจสินค้าของพ่อค้าแต่ละคนว่ามีของผิดกฎหมายหรือจำนวนสินค้าตรงตามที่แจ้งมาหรือไม่หากผู้ตรวจการพบว่ามีสินค้าที่ผิดกฎหมายหรือสินค้าไม่ตรงตามที่แจ้งพ่อค้าต้องเสียค่าปรับให้ผู้ตรวจการแต่ถ้าเปิดมาแล้วถูกต้องตรงตามที่แจ้งไว้ผู้ตรวจการจะต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้กับพ่อค้าค่ะซึ่งถ้าพ่อค้าขนส่งสำเร็จจะได้รับเงินตามจำนวนที่มุมขวาบนของการ์ดซึ่งมุมขวาล่างคือค่าปรับที่แต่ละคนจะต้องจ่ายค่ะโดยผู้ตรวจการสามารถเลือกที่จะตรวจสินค้าหรือไม่ตรวจก็ได้ใครที่สะสมของถูกกฎหมายแต่ละประเภทมากที่สุดเป็นอันดับ1และ2จะได้รับเงินโบนัสพิเศษและเกมจะจบก็ต่อเมื่อทุกคนที่เล่นได้เป็นผู้ตรวจการจบเกมแล้วใครมีเงินมากที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ
กติการู้สึกค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าน่าสนุกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นพ่อค้าสายสุจริตและใครจะเป็นพ่อค้าเถื่อน
เหลี่ยม
แอบบอกใบนะคะว่าเกมนี้เราสามารถจ่ายเงินพิเศษละกันหรือว่าจริงๆก็คือการติดสินบนให้กับผู้ตรวจการ
ต้องยัดข้างล่างด้วยไหม
ยัดใต้โต๊ะ
ยัดใต้โต๊ะ
แต่ถ้าเรายื่นตรงนี้ล่ะคะ
บนโต๊ะ
ตะลึงตึงโป๊ะโอเคงั้นไปลองเล่นกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทุกอย่างครบถ้วนแล้วค่ะก็จะมีแผงขายของที่เป็นตัวละครของแต่ละคนนะคะถัดมาได้เงินคนละ50 บาทมีถุงขนส่งสินค้าค่ะแล้วก็เริ่มต้นเราจะมีการ์ดสินค้าคนละ6ใบค่ะใครอยากเป็นผู้ตรวจการคนแรกคะ
ผมจะเป็นผู้ตรวจการที่เคี่ยวที่สุดในเมืองนอตติงแฮม
แล้วจะเป็นคนดีที่ถึงที่สุด
ไม่ตัดสินใครครับและบอกเลยว่าเงินไม่สามารถซื้อผมได้ถ้าไม่มากพอ ใครอยากขายสินค้าครับมาใคร
ผมชีส5
ชีส5มีอะไรอยากจะให้ผมไหมครับ
ไม่มีตรวจเลย
จริงหรือเปล่า
จริงลองดูคุณอาจจะเสียมากกว่าก็ได้
5เลยเหรอครับ
ชีส5เลย
จะเป็นไปได้เหรอคะที่ตาแรกมีชีสตั้ง5
คุณไม่ให้ผมตรงฉินนะครับเปิดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
เปิดนะครับ
เปิดเลยครับ
ชีสมา1ชีสมา2ชีสมา3ชีสมา4ไก่โผล่มา1ครับ
แต่ว่าไม่ถูกต้องค่ะต้องเสียใบที่ไม่ถูกต้องค่ะ
ที่ไม่ถูกจะต้องจ่ายให้ผม2 บาทครับ
แล้วไก่จะถูกทิ้งลงกองค่ะ
ไก่ถูกทิ้งส่วนอันนี้ตั้งขายได้ครับคุณมีชีสแค่4นะครับอย่าโกงครับโตไปไม่โกงชีสครับชีส2
หนูว่าใส่แดงมา2ชัวร์
มีอยากจะให้อะไรผมไหมครับ
ไม่ครับผมบริสุทธิ์
จริงเหรอครับ
ตัวจะจับเงินแล้วอะ
หน้าตาน้องชินเป็นคนเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นผมขอเชื่อครับ
ตรวจค่ะเป็นหนูตรวจค่ะ
รักพี่ยินที่สุดเลย
โอ้ยทุกคนและเขามีไพ่ความค่ะใส่2ไม่จ่ายสวยแต่มีของเถื่อนค่ะคว่ำไปแล้ว
ไก่3ค่ะ
ไก่3
ตัวเลยผมให้5ไป
เฮ้ยเอาอ่ะ
เฮ้ย อย่างนี้ได้เหรอ
จ้างตรวจ5
เฮ้ยแบบนี้คือติดสินบนแบบว่าข้ามข้างแสดงว่านี้ต้องเยอะไม่รู้ผมรับไว้ก่อน อันนี้ให้ตรวจใช่ไหม
ตรวจเลย
โอเค
เดี๋ยวคุณเจรจากับ
เดี๋ยวก่อน นี่คุณแอบดูไพ่หรือเปล่า
ไม่ได้แอบดูตรวจเลยไม่ได้แอบดู
เจรจากับแม่ค้าก่อน
มีอะไรให้พี่ไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีพี่ตรวจนะ
ตรวจเลย
พี่พูดอะไรนะไก่อะ
ตรวจเลย
ไก่เท่าไหร่นะ
ไก่ 3
ไก่สาบ
ความมั่นใจของน้องทำให้พี่กลัว
หนูก็รู้สึกได้
ไก่3จริงเปล่า
หนึ่ง
ไก่1ไก่ 2
เฮ้ยเนี่ยจริงด้วยเห็นไหม
ถ้าพี่ยินตรวจพี่ยินได้ตังค์อีก
พวกนี้มันเชื่อไม่ได้กัน3คนเลยนะนี่เชื่อพี่เชื่อได้เดี๋ยวก่อนลืมว่าใส่อะไรไป
เชื่อได้
เป็นเหมือนหนูเลย
บ้าง
เปลี่ยนว่ะ
เป็นเหมือนหนูเลย
แอปเปิล5
มีอะไรจะให้ผมไหมครับ
ให้บาทหนึ่ง
ผมขอ10
ให้2
ผมขอ10
3
8
4
7
ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละ
4
5แล้ว
เอ้า
5ไหม5 ไหม
เมื่อกี้เขาจะเอา4แต่พ่อค้าใจดีเพิ่มให้เป็น5เลยค่ะ
5ไหม
ไม่คุณไม่กล้าต่อยอยู่แล้ว
ไม่
แอปเปิล5นะ
ก็แอปเปิล5ไงมองตามองตา
งั้นตอบกันให้เสร็จก่อนตรวจหรือไม่ตรวจคะ
อวมเลยนะ
เออผมรวย
อวมเลยนะ
จ่ายไหม
1
ลดราคาว่ะ
ลดราคา
2
เดี๋ยว
แอปเปิล5แอปเปิลมา1ครับแอปเปิล 2แอปเปิล3 แอปเปิล4แอปเปิล5
เฮ้ย เฮ้ย
5ครับผม
และพี่ยินต้องจ่ายให้กับพ่อค้าสุจริต10 บาทค่ะ
10
โอ้ย
ขอ 10
โอ้ยังดีนะได้มา5เมื่อกี้
คนที่จะตรวจดันไม่ตรวจมาตรวจคนบริสุทธิ์
เราไม่ใช่
ถ้าแบบนี้ในตาถัดไปพี่บัสก็จะจั่วการ์ดได้อีก5ใบ
ขนมปัง3ค่ะ
มีอะไรจะให้ไหมครับ
บาทหนึ่งค่ะ
ไม่คุ้มอ่ะขอสัก3ได้ไหม
ไม่เอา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 
พี่ช่วยบาทหนึ่ง
ไม่เอา
บาทหนึ่งก็เอา
ได้ก็เอา
เออไม่เปิดครับ
วันหนึ่งก็เอา
เอาวะ
ดูทำหน้า
ของแท้ยัดฟรี
เสียตังค์ฟรีค่ะ
ขนมปังสาม
ปังสามถูกต้อง
สามจริงๆค่ะ
turn ของผมที่เป็นผู้ตรวจการก็จบลงเท่านี้
ก็จะวนไปหาพี่พิกเป็นผู้ตรวจการค่ะไพ่ที่วางขายแล้วเราจะไม่เก็บขึ้นมาอีกแล้วแต่ไพ่ที่อยู่ในมือตอนนี้ค่ะมีโอกาสให้คุณทิ้งได้ก่อนทิ้งเท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่จะจั่วขึ้นมาในมือค่ะโดยที่การจั่วนะคะสามารถจั่วที่ตรงกลางที่คว่ำอยู่ก็ได้หรือถ้าเห็นเพื่อนๆทิ้งแล้วเราอยากได้เราก็หยิบขึ้นมาได้ค่ะแต่เราจะหยิบได้แค่ใบบนสุดเท่านั้น
แอปเปิล3
อุ้ยทำไมแอปเปิลหนักจังอะ
แอปเปิล3ครับ
ผิดกฎหมายปะเนี่ยมีสินบนไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วยไม่มีผมตรวจเลยนะ ปากสั่นปากสั่น
เฮ้ยพี่จะปักหลัดพี่
อันนี้ปากสั่น
อันหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งพอ
ขอ5
ไม่เอาหนึ่งพอ
ผมไม่เอางั้นผมตรวจ
ไม่เอานะโอเคตรวจเลยครับ
ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย แอปเปิล3อ่ะ
ก็ผมสุจริตอะครับ
แล้วเมื่อกี้เขาปากสั่นอะ
มันคือการแสดงผู้ตรวจการก็ต้องจ่ายให้ผม6 บาทครับผม รวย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 แปะแปะ
ทำไมมือสั่น
แอปเปิล2ครับ
แอปเปิล2อีกอะ2ใบจริงไหมทำไมมันหนาๆไม่มียัดด้วย
ไม่มียัดด้วย ผมสุจริต
แต่รอบนี้เข้มงวดมากเลยนะ
เออจริงๆไม่มี
ตรวจวัดเลยอยากตรวจอะ โดนแอปเปิลอีกแล้วเพื่อนๆมันเป็นไปได้ไง
โดนอีก4 บาทนะครับยูฮู
งานเข้าแล้ว
ยูฮูยูฮูยูฮู
ไก่3อ่ะสินบน5 บาท
เฮ้ยมีสินบนแล้ว
อุ้ยอุ้ยติดบนเยอะมาก
หรือจะเรียกเพิ่มหรือเรียกเพิ่ม
หรือเรียกเพิ่ม
3 ใบเองคิดอะไรเยอะ
อาจจะแดง2ไง
ถ้าแดง2คือคุ้มเลยนะ
10 บาทขอ10 บาทถ้าไม่10ไม่ตรวจ 10เท่านั้น
6 6
ไม่
7
10 10 10
8 8 8กันเองมีแค่3 ใบไม่งั้นใส่4ไปแล้วนะ
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
นี่ไม่ใช่โจรพ่อค้า
อันนี้พ่อค้า
แหมดูไพ่ใหญ่เลยคุ้มไหม
เอา10ก็ได้
ยัดไส้ยัดไส้
ขี้เหนียวจังวะเมื่อกี้เขาจะเอาไม่เอา
เริ่มมีน้ำหัว
อุ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ย
ถ้าพี่ตรวจได้เยอะกว่านั้น
ใช่
อิ่มเลยนะ
ปากแข็งด้วยไง เดี๋ยวเปลี่ยนเลยมีคนเปลี่ยน
ขนมปัง3 บาทนึงอ่ะบาทนึง
ไม่เอา5 บาท
3 5 2นะจะเอาไหม1
5เถอะ เอา1เฮ้ยไม่ใช่ ดูดิ
ยังไม่หนึ่งเราอย่าตามน้ำสิ
เป่าหูอ่ะไม่เอาละตรวจดีกว่าเปลี่ยนใจละกี่บาทก็ไม่เอาเมื่อกี้อะไร
ขนมปัง3
ขนมปัง3นะครับใบที่1
แดงมาเลยขนมปังแบบใดอันนี้
ขนมปัง2ขนมปัง2ขายได้ครับแล้วก็จ่ายคืนมา4 บาทอ๋อที่เขาไม่เอา5เพราะว่าเขาโดนแค่4ไง
แอปเปิล2ค่ะ
ไม่ตรวจ
เฮ้ยทำไมให้ง่ายจังอะ
ไม่เรียกสินบนด้วย
ไม่เรียกเลยเหรอ
ไม่เรียก
เฮ้ยทำไมให้ง่ายอะ
แดงแน่เลย
แดงหมด
100%
แดงโอ้ย
เฮ้ย กีตาร์
ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยค่ะทุกคนโอ้โหนี่นับเงินรอแล้วนะเนี่ย
ความเชื่อใจเราหมดกันแค่นี้
ชีส2
ชีส2ใช่เหรอมันจับหนายวะมียัดไหม20
ขอเยอะเนาะ
ก็มีแค่20ก็20
ลองคำนวณว่าคุ้มไหมแล้วลองคุยด้วยราคาดูค่ะ
เขาเริ่มติดใจหลังจากที่สามารถลักไก่ได้มาหลายรอบ
ชีส2
ผมตรวจจริงๆอ่ะโอ้โห ชีส2จริงด้วยโอ้
จ่ายเขา4
ขอบคุณค่ะ
ขนมปัง2
มียัดไหมครับ
อ่ะให้บาท
ให้บาทนึง
เก็บไว้ก่อน
2 บาท
2 บาทนะ
แล้ว3ไหม 3 บาท 3 บาท
เกินเยอะแล้ว
โอเค3 บาทมาไม่ตรวจ
บอกแล้วบริสุทธิ์
โอ้โหเปิดมาก็แดงแล้ว
โอ้
เมื่อกี้เขาขนมปังป้อมนี้ขนมปังค่ะ3
ต้องมีสิ่งแปลกปลอมบ้าง
มันมีสอดไส้อยู่นิดนึง
อันนี้คือยอมรับเลย
มันมีค่ะเลยแบบว่าอยากจะให้ค่าเสียเวลาสัก 5 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
5 บาท ขอ6ได้ไหม
มีเพิ่มซะด้วย
และลืมเผื่อด้วยซะสิ
และจบนะ
จับเลยจับ
และจบตรงนี้นะ
แดงสามเชื่อดิ
ชัวร์
เออว่ะ
ต้องการเท่าไหร่คุยกันก่อนค่ะ
เขายอมรับแล้วเขายอมรับแล้วไหนแดง3ใช่ไหม
มันไม่ได้3ค่ะมัน 2 แล้วมันต้องเสีย8ให้แม็ก8โอเคไหมแล้วเราจบกันตรงนี้
แดง 2 10 10 10 10 10
ไม่มีเพิ่มกว่านี้แล้วนะคะท่านผู้ตรวจการจบค่ะ
นะ
สามใบดูนะเอาไปก่อน
รวยยังอ่ะรวยแล้วรวยแล้ว
ค่ะ
ให้น้องมันโตก่อน
ไอ้น้อง
ไอ้น้องมันโต
สามใบเชื่อดิ เนี่ยน่ารักน่ารัก
ไก่3ครับแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ผู้ตรวจการเลย
แต่เมื่อกี้เขาเห็นที่ผมเล่นมาแล้วอันนี้ต้องแดงแน่ๆเลย
ก็ลองดู
อุ้ยก็ลองดูมียัดไหม
อยากได้อะไรครับผู้ตรวจการ 10เลยเหรอครับไม่ให้ครับ
10 ไม่ให้ก็ตรวจครับ
แน่ใจนะครับคุณอาจจะจนก็ได้นะครับ
โอ้โหพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เอา1อ่ะให้1พออ่ะ2อ่ะ2
2
2
ไม่เอาผมไม่เอา
อ่ะชัวร์
ของจริงดูหน้าก็รู้แล้ว
โอ้โห ทุกคนครับโอ้โหเย้เย้อันนี้ทุกคน
โดนเมื่อไหร่
ใบละ4
12
ค้าขายไม่เป็นนะเราอะเราต้องนอบน้อมต่อท่านผู้ตรวจการค่ะ
ถ้าเรานอบน้อมไปเขาก็จะรีดไถเราได้นะเขาจะได้รู้เลยว่าเราเป็นคนแบบนี้
จะได้รีดไถตลอดไป
รีดไถตลอดไป
มาขนมปัง3ครับ
ยอมรับไหมว่าแดงในเนี้ย
ยอมรับ
สรุปมีหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีจริงๆนะ5 บาท
อุ้ย5 บาทเลยเหรอ
งั้นเอา10นะถ้าไม่ให้5เอา10นะ
4ได้ไหม
5
อ่ะ5
โอเค
เฮ้ย5ก็ <laughs> ทำท่าจะแก่แล้วว่ะ
โอเคโอเคโอเค
นี่คือ sheriff ที่ได้เงินเยอะที่สุดตั้งแต่เล่นมาตอนนี้แหละได้เงินจากทุกคน
แอปเปิล5
มีอะไรจะเสนอแนะ
ไม่มีเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
โอเคงั้นตรวจ
ยา บาทหนึ่ง
ไม่ขอ10 บาท
ให้แค่5
10
10 7
ไม่งั้นตรวจ
ตรวจไปเลยแอปเปิล5
ระวังนะพี่ก็โดนไปแล้วนะแอปเปิล5
ไม่เป็นไร
ใบแรกคือ
แอปเปิล5จริงเหรอ
ไหนเปิดให้กล้องดูหน่อย
ถ้า
แอปเปิล5อีกแล้ว
เกินไปไหม
ทุกคนและถ้าทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตเขากำลังฟาร์มแอปเปิลอยู่ค่ะถ้าได้ที่1ได้20เพิ่มค่ะ
โอ้ my god ผมเป็นคนดีละชีส3ครับไม่สวย
ไม่สวย
ให้บาทหนึ่งก็ได้บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
จริงๆอันนี้ชีสจริงนี่ชีสจริง
ชีสจริงเหรอ
ใช่
จริงจริง
ไม่ต้องตรวจหรอกเนี่ย
เฮ้ยผมความชีสเนี่ยผมให้บาทนี่เนี่ยใจดีนะ
ให้เฉยๆใช่ไหม
เออให้เฉยบาท
ไม่ตรวจไม่ตรวจ
ชีสจริงไม่มีอะไร
จริงเปิดมาคว่ำหมดเลย
ชีสจริงจริงจริง
เห็นไหมจริง
แล้วยังแถมตังค์ให้อีก
เขาล่อเหยื่อเขาล่อเหยื่อ
ชีส3
ชีส3
เป็น3แล้วนะ
เมื่อกี้ก็ชีสแล้วนะ
เมื่อกี้ก็ชีสแล้วนะ
เฮ้ยอย่าซองอย่าซอง
สวยไหม
ตรวจได้เลยสะสมชีสอยู่
ขอ2 บาทได้เปล่าเดี๋ยวไม่ตรวจ
เฮ้ยเราไม่เสียอยู่แล้วไม่
อ่ะตรวจ
ตรวจ
ตรวจ
และ
แดงมาเลย
เรียบร้อ ย
จ่ายเท่าไหร่4 บาท
ค่ะหนูละเป็นแม่เราค่ะ
เป็นแม่เล้าไก่
เดี๋ยว
แม่เล้าไก่
แม่เล้าไก่
คิดไปนู่นเลยนะ
เล้าเดียวกันเหรอวะ
เดียวกันหรือเปล่า
เราเดียวกัน
อันนั้นผิดกฎหมายชัวร์เลยนะ
เล้าไก่สี่ค่ะ
เล้าไก่สี่
มาเป็นเข่งเลย
อันนี้ไม่ต้องตรวจ
ไม่ตรวจ
โอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ยแต่มันเชื่อง่ายจังอะ
เห็นกีตาร์หยิบฟ้าเยอะมาก
อ๋อหยิบไก่ใช่ไหม
ขนมปัง3ครับ
ขนมปัง3มีใต้โต๊ะไหมจ๊ะ
ตังก็ไม่ค่อยจะมีอันนี้สินน้ำใจเฉยๆ2 บาท
สินน้ำใจ
เอาไหม
เอามา
2 บาทเหรอ
เอามาไม่ต้องตรวจตรงนี้
นี่เราก็
เรากระซิบเก่ง
หูเบาจังเลย
ลองให้เขาเล่นก่อน
เรียกเพิ่มเรียกเพิ่ม
2 บาทสินน้ำใจเฉยๆแค่อยากวางการ์ดบ้าง
โอ้สงสารสงสารสงสารนะสงสาร
เปิดมาปุ๊บแดง
แดงอยู่แล้ว
คุณคิดว่าผมเป็นคนยังไง
แดงล้วนจ้ะ
เห็นไหม
ผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละ
ขนมปัง5ครับ
จะให้เท่าไหร่พูดเลย
อยากได้เหรอ
ก็ให้เท่าไหร่พูดมาก่อน
จริงๆก็ไม่อยากให้แต่ถ้าอยากได้ก็ให้ได้ครับเพราะตอนนี้รวย
เอามา5พอ
ได้
ใช่ไหม
ได้ก็ขนมปัง5จริง
ขนมปัง5จริงเหรอ
ก็จะบอกมาขนมปัง5ตอนแรกผมจะเอาชีสแต่มันไม่ได้ชีสมันได้แต่ขนมปัง
5เลยนะ
เชื่อเปล่า
ขอ10ได้ไหม
อ้าว7
8พอ8สุดท้าย8 ๆเอาแค่8
เริ่มแปลก
8ปั๊บก็เนี่ยยื่นซองกลับเลยไปเติบโต
ไปเติบโต
ไม่แต่มันขนมปัง5จริงนะพี่ผมจะไม่ได้อะไรเลยนะ
เขาก็ขอแค่8ไง
ก็
ยังไม่ต้องให้ค่ะ
ก็แค่เปิดแค่นี้ไม่เสียหาย
นี่แสดงว่าเขามีของแดงซ่อนอยู่
คุยกันตรงๆโอเคคุยรู้เรื่องนี่ผ่านไปหนึ่งด่านผ่านไปหนึ่งด่านแดง5ดูทรง
ไก่2
ไก่2มา2 บาทพอ
บาทหนึ่งได้ไหม
5 บาท5 บาท
แค่ขอไก่ตัวเดียว
มันมีไก่ตัวเดียวตัวหนึ่งใบแดงงั้นขอ4แล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้พูด2แล้ว2แล้ว
ถ้าจับนี่ก็คือได้4อยู่แล้วอะถูกไหมอะ
ไม่มีไก่ตัวเดียว
ตกลงมีไก่เดียวหรือไก่สอง
ไก่ตัวเดียว
แต่พูดว่าไก่สอง ขอ4ขอ4พอชิ้นโดนไป8เมื่อกี้
จับเต็มไปหมด
เนี่ยแดง2ใบเลยแหมจ่ายแค่4
ขนมปัง4
ขนมปัง4แกะเลยกัน
ให้1
ขอ10
ไม่เอา
12
ไม่เอา
15
มันต้องลดสิทำไมเพิ่มอย่างเดียวเลย เดี๋ยว
ให้เอา1พอเอา1
ทำไมง่ายจังอะ
ขนมปังขนมปังขนมปังและ
ยัดไส้ขนมปังยัดไส้
แอปเปิล5
แกะเลยไม่ต้องตรวจ ฮะ
10
ไม่แกะเลย
20
20
หมดแล้วโอ้
20เลย
20โอ้
ตรวจ
20เลยนะพี่
แดง5ใบนะ
win win
ไม่เป็นไรเขากล้าให้
เราก็ต้อง
กระตะกรรมการใช่ไหมล่ะ
ทั้งปึกทั้งปึกแน่เลย
มาโอ้
ไก่สี่ค่ะยังเป็นแม่เราอยู่
เป็นแม่เราอยู่
ไม่ต้องจ่ายหรอก
3 บาท
ไม่เอา
4 บาท
20
ตรวจเลยค่ะได้ไง
มีอะไรบ้าง
ของฟ้า
โอ้ไก่จริงด้วย
ชีส4โจขึ้นมาไพ่ติดกันเมื่อกี้
5 บาทไป
ให้บาทเต็มที่สินน้ำใจ2 บาท
ตรวจค่ะชีส4มีแดงเหลือบมาแล้วค่ะทุกคนและ ชีส3และสอดไส้ค่ะขอ4 บาทค่ะ
ถอดมาด้วยฮะ16 บาท ไส้ใบหนึ่งก็ไม่ให้ด้วยนะ
ชีส4ครับ
มีมอบสวยไหมคะ
ให้แค่2อะ
ขอ8 บาทค่ะ
ไม่เอาตรวจเลย
ตรวจ
เขากล้าตรวจวะ
ตาสุดท้ายแล้วทุกคนมันจะไม่ตรวจได้ยังไง
เขากล้าตรวจอ่ะ
ขอ8 บาทได้8 บาทแต่พี่ไม่ได้คะแนนไปเลยสักคะแนนนะคะ
ไก่5ครับแถมสวย10 บาท
โอ้15แล้วจบกันเลย
มันได้อะไรนี่เองดีอะไรนะไก่มันเท่าไหร่อ่ะ
มันไม่ใช่ไก่หรอก
ไก่จริงๆ
คือเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่ไก่หรอกคิดดูนะถ้าเสียค่าปรับเปิดมาโดนจ่ายแต่ไม่ได้คะแนนแต่อันนี้จ่ายแล้วได้คะแนนไปด้วย
ขาดทุนว่ะ15ก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แอปเปิ้ล4
อุ้ยหนามากเลยอะคุยกันง่ายคุยกันง่ายเราลอง
น่ากลัวจังเลย
คุยกันง่าย
เอาอะไร
อ่ะ10 บาทค่ะ
กัดฟันเลยอ่ะ
ถ้ามีแดง2ใบพี่คุ้มแล้วนะแดงมันใบประมาณ6 7 8 9คะแนน
ไม่เป็นไร
อุ้ยหรือว่าเขาจะของจริง
อัน1 บาท
10 บาทเมื่อกี้ไม่เอาเหรอคะ
5 บาท5 บาทเลย
2 บาท
เริ่มเพิ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปโอ้โห
เอาจริงเหรอแอปเปิ้ล4เหรอ
แอปเปิ้ล4เลยค่ะ โอ้โหก็ว่าแข็งมากเจรจาไม่ได้เลย
ที่ได้มาก็คืนเข้าไป
ชีส2
เกิดค่ะ
บาทหนึ่ง
ถ้าสีแดงอ่ะมันต้องโดนปรับอย่างน้อย8แต่คะแนนที่พี่จะได้ประมาณ10 กว่า
งั้น7
เอา8อ่ะแล้วจบเลย
6 8 5 8 4 8 3 8 8 1
บูม
ชีส2
โอเค จะโดนทุกคนเลยนะเนี่ย
ชีส2
4 บาทค่ะโอเคแล้วเราจบภารกิจส่งสินค้ากันแล้ว
ตอนนี้คือต้องนับแต้มใช่ไหม
ไก่7ค่ะมีใครไก่
ไม่มีครับสักอย่าง
ผมไก่5
มีไก่2ตัว
งั้นต้าจะได้ที่1ได้เงินเพิ่ม10 บาทค่ะและของชินได้ลองมาพ่อเราเอาไป5 บาทครับถัดมาค่ะแอปเปิลก็ได้มา
แอปเปิล10
แอปเปิล3ครับ
แอปเปิล4
พี่วัดที่1ของแอปเปิลค่ะงั้นที่1ก็ได้20เลยพี่แอมได้ที่2นะคะรับไปอีก10 บาทค่ะถัดมาค่ะชีสมา
ชีส10
ชีส7ครับ
ที่1เอาไป15ที่2เอาไป10ค่ะขนมปังค่ะขนมปังหนูมี5ค่ะ
4
เท่ากันอ่ะ
หารค่ะหนูที่1ก่อนนะขนมปังหนูได้15ที่2ได้10คนละ5ค่ะโอเคโบนัสพิเศษครบถ้วนคราวนี้เรามานับคะแนนบวกตรงนี้กันค่ะวิธีนับนะคะให้นับคะแนนด้านบนได้เลยนับการ์ดทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็บวกเงินสดเข้าไปด้วยใครคิดว่าเต็งน้อยสุดบอกมาก่อน
ผมครับ85ครับ
123
145ค่ะ
ผม141
111
พี่วัดเท่าไหร่
172
เพราะฉะนั้นผู้ชนะในเกมนี้วันนี้นะครับ ได้แก่พี่ใหญ่ของเราพี่บัสครับ
สายสุจริตครับ
อุ้ยอันนี้เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งนะว่าเนี่ยทำมาหากินสุจริตฮะไปแบบง่ายๆนะ ส่วนผมพยายามหาทางทุจริตครับ เยอะเลย
ไม่รอด
ไม่รอดฮะ หมดทุกอย่าง
ถามความรู้สึกของแขกรับเชิญเราดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมาเล่นเกมนี้กับเรา
ก็สนุกมากครับได้คิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็แยกแยะ
เล่นครั้งแรกแต่ว่าเฮ้ยสนุกเหมือนกันเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเหมือนกันแต่เคยดูค่อนข้างจะต้องใช้เหลี่ยมพอสมควร <laughs> ใครเหลี่ยมเก่งๆนี่เกมนี้น่าจะมัน
ยกตัวอย่างเช่น
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ เป็นเกมแรกที่เล่นแล้วรู้สึกแบบ ได้รู้จักใครๆหลายๆคนเลยในนี้
รู้จักใครหลายคน
ให้ฝากช่องทางการติดตามกันสักหน่อยครับ
พิกก้าพารวยครับ
ชินครับ ชินชาเทเดอร์ครับ
อัมแปมโมเอะค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าอยากเห็นพวกเราเล่นบอร์ดเกมเกมใหม่ๆอะไร สามารถคอมเมนต์มาแนะนำพวกเราได้นะคะ และพบกันใหม่ค่ะกับกีตาร์ High School
บัตร High School ครับ
เย็น High School ครับ
และพวกเรา
High School ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย